ต่อไปนะครับเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีกันครับตามวันนี้เลยนะครับกันครับคุณจะมีข่าวดีจากเพื่อนจากโปรเจกต์อะไรใหม่ๆครับคนราศีกันเขาบอกว่าให้มีเพื่อนในช่วงมีนาคมจะมีการติดต่อจากคนรู้จักคนใกล้ตัวครับการเงินต้องอดทนหน่อยนะครับต้องใช้การวางแผนทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีจะมีเหตุให้เสียเงินนะครับความรักคนโสดมีข่าวดีจะมีเสน่ห์คนมีคู่ความรักถือว่าลงตัวดีนะครับสุขภาพครับช่วงนี้เรามาระวังการกินเก่งนะฮะกินเก่งกินมากอ้วนเบาหวานคอเลสเตอรอลนะครับชาวลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์อ้วนขึ้นใช่เลยนะฮะ <laughs> ส่วนเรื่องของโชคลาภครับโอ้โหคุณกำลังจะมีโชคครับใครที่หวังว่าจะมีบุตรนะครับอยากจะได้ลูกจะมีลูกครับจะได้โชคจากสัตว์สองเท้านะฮะภาพรวมครับ happy ดีมีความสุขครับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์คิดจะทำอะไรก็แล้วแต่จะได้รับการสนับสนุนมีการพูดคุยติดต่อการค้าการขายการเจรจาถือว่าดวงดีโชคดีครับเลขนำโชคได้แก่เลขสอง หนึ่ง เจ็ด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด แปดคือเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกันย์ครับทำบุญครับบ้านเด็กกำพร้าครับและก็ทำบุญให้กับคนพิการคนยากไร้ด้วยนะครับดูแล้วใช่เลย